สนับสนุนโดยเยลลี่ปีโป้เจนไหนยังไงก็ปีโป้ปีโป้อร่อยได้หลากอารมณ์ เมื่อมีอาการคัดจมูก ยาหม่องน้ำตราถ้วยทองสิคะ ครีมอาบน้ำโปรเทค
สวัสดีค่ะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงกันแล้วนะคะ ใน Entertain Night Live คืนนี้อยู่กับออนพัทธิราค่ะ เริ่มกันเลยดีกว่าเรื่องแรกนะคะ เราต้องตามกันต่อค่ะสำหรับประเด็นของทนายเดชาแล้วก็คุณแม่ ที่ตอนนี้เนี่ยเขาไม่ love love กันแล้วนะคะ ล่าสุดค่ะฝั่งทนายเนี่ยก็ประกาศชัดว่าขอถอนตัวจากการช่วยเหลือคุณแม่พนิดาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
วันนี้ก็ขออนุญาต กราบลาพระมารดา
ยุ่งเกี่ยวหรือพูดถึงคดีนี้อีก แต่หากคุณแม่ยังคงอยากให้ความช่วยเหลือก็ยินดี แต่ขอให้ไปสาบานด้วยกันก่อนถึงจะยอมกลับมาช่วยค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวที่ประชาชนให้ความสนใจแล้วก็มีคำถามนะคะ ก็มีอีกหลายประเด็นที่ยังคงต้องตามกันต่อไปอีกยาวๆค่ะ เอามาที่เรื่องราวน่าปลื้มใจนะคะ ของนักแสดงสาวตั๊กบงกชกันบ้างค่ะ เพราะตอนนี้เธอกำลังจะเข้ารับพระราชทานนะคะ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ในวันที่ 22 มิถุนายนนี้ค่ะ
นักแสดงสาวตั๊กบงกชวัย30 รวมถึงขุดบ่อน้ำด้วยละค่ะ
แสดงความยินดีกับแม่ตั๊กบงกชด้วยนะคะ ส่วนตอนนี้ค่ะ บีบมือให้กำลังใจคนโสดเพราะว่าข่าวต่อไปหวานมากๆจริงๆ ของคู่รักนะคะ บอยปกรณ์แล้วก็เฟย์พรปวีค่ะ ช่วงนี้ต้องยอมรับนะว่าคู่นี้เขาหวานกันแบบไม่มีแผ่วตัวติดกันมากๆล่าสุดเนี่ยนะคะ พี่บอยเนี่ยก็ให้ดอกไม้กับสาวเฟย์ด้วยแต่อุ๊ย ไม่รู้เหมือนกันว่าให้ในโอกาสอะไร หรือว่าจะโอกาสแขนเป็นฟอขอเป็นแฟนหรือเปล่าคะพี่บอย
หวานบ่อยและหวานถี่ต้องหลีกให้เมื่อหนังเข้าฉายว่าจะมีฉากไหนเป็นที่ฮือฮากันบ้างค่ะ
เอาใจแฟนคลับด้อมแหลมสยากันบ้างนะคะ อย่างที่เรารู้กันค่ะว่าสาวเสียงแหลมพีคภัทรศยาเนี่ยเจ้าตัวมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนักร้องทำเพลงมานานแล้วนะคะพอวันนี้เนี่ยได้ทำเพลงเพลงแรกก็แน่นอนเจ้าตัวบอกว่าทุ่มเทเต็มที่สุดๆเลยละค่ะ
ฝันกำลังจะเป็นจริง ครั้งนี้ไม่ได้รถเข็นแต่ได้ร้องทั้งที เวลาจะทัวร์คอนเสิร์ตมีอยู่ซิงเกิลเดียวก็แปลกๆ เธอก็เลยเอ่ยปากขอผู้ใหญ่ว่าหนูอยากปล่อยซิงเกิลแบบรัวๆเป็นมินิอัลบั้มให้ชาวด้อมแหลมสยาได้ฟังอย่างเมามันค่ะ sis
รอแล้วนะคะ รอมากๆ รอฟังเพลงของสาวพีคแล้วล่ะค่ะ ส่วนเรื่องหนังเข้าใหม่นี่รอแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามีมาเสิร์ฟกันแบบเพียบเลยค่ะ
ที่นี่กับซอสหอยนางรมตราแม่ครัวไปดูกันครับ
พวกเราวางใจ
ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้
ทำได้แล้วตราแม่ครัว
ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
ผมใส่ใจทุกก้าวของชีวิตเสริมด้วย Ensure อาหารสูตรครบถ้วนมีโปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ ขอแนะนำ Ensure กลิ่นธัญพืชพร้อมใยอาหาร Ensure ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้งด้วยสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพจากธนาคารออมสินวงเงินกู้ 10,000 ถึง 300,000 บาท 6 เดือนแรกไม่ต้องชำระเงินงวดพร้อมฝึกอบรมทักษะเพื่อก้าวเข้าสู่อาชีพใหม่ๆสมัครวันนี้ถึง 30 กันยายน 2565 ด่วนมีวงเงินจำกัดธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
ความอร่อยจากเลทุกแผ่นเริ่มจากที่นี่ไง จากไร่ธรรมชาติที่ดีผลผลิตที่มีคุณภาพส่งตรงจากฟาร์ม
สู่เลทุกซอง สุขวนไปเลยครับ
คุณว่าเทพไทยแพงไหมครับ
ไม่แพงนะคะ ไม่แพงนะคะ เพราะใช้แค่นิดเดียวปากก็สะอาดมากเลยค่ะ อย่างหลอด 70 กรัมเนี่ย ช่วยให้ปากสะอาดได้นานเกือบ 6 เดือน 6 เดือนเลยนะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ไม่แพงเลยค่ะ
นูทริไวต้า
นูทริไวต้า
เมื่อมีอาการขาดวิตามินรวมและเกลือแร่ใช้นูทริไวต้าแค่วันละ1แคปซูลป้องกันการขาดวิตามินรวมและเกลือแร่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยานูทริไวต้าจาก
Mega We Care
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ยังไหวไหมเนี่ยทางนี้
ถ้าทางโน้นไม่ไหวทางนี้ทำไง
ก็ต้องสู้สิ อร่อยก่อนแล้วไปต่อ
มีกำลังใจมีโปรตีน DHA โอเมก้าแต่ไม่มีไขมันเส้นทางที่ใช่ไปให้สุด
หลายคนอาจมองทันแล้วเห็นแต่ข้อจำกัด แต่ทันเลือกที่จะยิ้มสู้ทุกวัน เพราะมันทำให้ทันไปได้ไกล ไกลกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด
สนับสนุนโดยอะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบนเน็ตรู้สึกได้ว่าดีจริงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะ
ยาแก้ไอตราอาปาเช่สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่
Air Carrier X Inverter Plus Plus อีกนิดชีวิตจี๊ดขึ้นอีกเยอะ
ส่วนสัปดาห์นี้มีให้เลือกกันนะคะ ว่าจะเหินฟ้าไปกับทอมครูซหรือว่าจะไปไขปริศนากับโคนันแถมยังมีกอซิลล่ามาบุกอีกด้วยนะคะ สรุปว่ามีเรื่องไหนกันบ้างไปเช็คกันให้ชัวร์กันก่อนในช่วง Now Showing ค่ะ
หลังจาก
รกไคจู
หมดเวลาแล้วนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะ อีกสักครู่รอติดตามกันได้เลย กับประเด็นร้อนๆนะคะ ในรายการดราม่าวันนี้ และพรุ่งนี้กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันได้ใหม่กับ Nine Entertain 11 นาฬิกาวันนี้ออนลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ